ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ วันนี้จะพามาทำปลาร้าหลนอย่างง่ายๆค่ะ นะ แค่มีปลาร้าอยู่ประจำบ้าน มีกะทิกล่อง กะทิขวด มี ปลาทูน่ากระป๋อง นะ ปลาทูน่ากระป๋อง ซึ่งยายจะซื้อแบบละเอียดมา แล้วก็ซื้อพริกอันนี้เป็นพริก เอ่อ เป็นพริกหนุ่ม วันนี้ยายซื้อเป็นพริกหนุ่มมา พริกหนุ่มแบบนี้ค่ะ บางทีเราจะใช้พริกชี้ฟ้า ที่เขียวเข้มก็ได้ หรือพริกหยวกก็ได้ อันนี้เป็นพริกหนุ่ม พริกหนุ่มอ่อนๆนะคะ ซื้อมา อันนี้ใช้ในการทำปลาร้าหลนที่บ้านยาย สูตรบ้านยายเองค่ะ ทำง่ายๆ ขนาดคนที่บ้านไม่กินปลาร้า ถ้าเป็นปลาร้าหลนสูตรนี้นี่ จัดเลยค่ะ แล้วเราก็จะมากินกับยอดมะกอก ที่บ้านเรามี นะคะ ปลาร้าเราก็จัดเป็นปลากระดี่ หอมๆนะ สีอ่อนๆแบบนี้ อันนี้เจ้าประจำซื้อมาค่ะ เอ่อ ครึ่งโลก็หกสิบบาท โลละร้อยยี่สิบ สมัยก่อนนี่โลละหกสิบเอง ตอนนี้ก็ขึ้นราคาละ เพราะว่าปลาคงจะหายาก เราก็เอาปลาเนี้ยค่ะ ไปต้มน้ำเดือดนะ เราต้มน้ำเดือดไว้ก่อน แล้วก็ใส่ปลานี้ลงไป ใส่ปลานี้ลงไป หลังจากนั้นเอามากรอง หรือค่อยๆริน เอาก้างอยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นน้ำปลาร้า แบบนี้ ทีนี้เครื่องที่เราจะปรุงเราก็จะมี ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ นะ วันนี้ข่าไม่มีเราก็ไม่ใส่ แค่ตะไคร้กับ ใบมะกรูด ย้ำว่าปลาร้าเราต้องต้มสุกก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วปลาร้าที่ให้ดูเมื่อสักครู่เนี้ยไปต้มให้เดือด แล้วถึงจะมารินเอาเฉพาะ น้ำข้างบนก้างเราทิ้งไป นี่ค่ะ แล้วเราก็ตั้งต้ม จะเห็นว่ามีพริก มีพริกจินดา ยายใส่ไปบ้างเพื่อสีสัน ตอนนี้ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ จะเติมกะทิลงไปเล็กน้อยนะ เพื่อให้เกิด ความกลมกล่อมของน้ำปลาร้าเติมลงไปพอประมาณ นะ เพื่อเราจะเคี่ยว พริก หนุ่มที่เราจะใส่เนี่ยเยอะๆเลย เพราะเรากินแต่ละคำเราจะกินพริกพวกนี้ไปด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยเราก็ตั้ง เคี่ยวให้ พริกสุกนะคะ เนี่ย พริกสุก สุกไม่ยากค่ะ เปิดไฟแรงๆนะคะ สำหรับ ปลาทูน่าที่เราซื้อมาเราก็เอาไปปั่นละเอียดเลยค่ะ ไปปั่นกับใส่น้ำเล็กน้อยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะ แต่เดี๋ยวเราจะต้มพริกนี้ลงไปก่อนนะคะ ต้มพริกนี้ไปก่อน กับหางกะทิเล็กน้อย กะทิเล็กน้อยกับน้ำปลาร้านะคะ ปลาร้านี้จะมีกลิ่นหอมค่ะ นะ ไม่คาว เป็นปลาร้าหลนแบบบ้านๆ ที่ยายทำคิดค้นขึ้นมาทำแบบที่เรากินได้อะค่ะ ลูกๆปกติก็ไม่ชอบปลาร้า แต่ถ้าเป็นปลาร้าหลนสูตรนี้จัดเลยค่ะ นะ จัดเลย มีคั่วอยู่หน่อยไม่เป็นไรนะคะ นี่ก็เริ่มที่จะสุกไม่ยากค่ะ ระหว่างที่เราเอ่อเคี่ยวให้พริกสุกเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่ปลาที่เราปั่นไว้ปลาทูน่าอันนี้ยายใช้สองกระป๋องวันนี้ค่ะ เพราะทำเยอะค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งให้บ้านลูกด้วย เห็นไหมคะเราก็ต้ม อันนี้ไฟแรงๆเลยนะคะ ความหอมของปลาร้านี่มาเลยค่ะ นี่พริกค่อนข้างเยอะ พริกค่อนข้างเยอะ ถ้าใครชอบเผ็ดอาจจะใส่พริกกะเหรี่ยงนะ หรือพริกจินดาเยอะๆนะคะ แต่สำหรับที่บ้านเนี่ย พริกตัวนี้ก็เผ็ดแล้วค่ะ แต่ไม่เผ็ดมาก แต่เราก็กินได้ทุกคำ คำละเม็ด คำละ เอ่อ คำละชิ้นเลยนะ กินกับพวกแตงกวามะเขืออ่อนๆ โดยเฉพาะยอดมะกอกที่บ้านยายเนี่ยค่ะ มีค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวชิ้นนี้ตัดทิ้งไปดีกว่า มันจะมีขั้วติดอยู่ เอาทิ้งไปนะ นี่ เริ่มเหี่ยวเริ่มสุกละ รสชาตินะคะ พอ พอดีเลยกับปลาร้าเจ้านี้ที่เราใช้เนี่ยค่ะ ความเค็มไม่มากนะ เดี๋ยวยายจะลองชิมดู อืม เค็มกำลังดี แต่เดี๋ยวยิ่งเราจะใส่กะทิที่เหลือลงไปยิ่งเด็ดเลยค่ะ เนี่ย แค่นี้ถือว่าโอเคแล้วนะ ตอนนี้เราก็ใส่กะทิที่เหลือลงไป ปกติผักที่เราจะใส่เพื่อความหอมอาจจะใส่พวก เอ่อ ผักชีฝรั่งก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ยายไม่มีนะคะ เอาของในตู้เย็นที่เหลือๆนะ ที่เหลือๆ เพราะฉะนั้นผักชีฝรั่งถ้าเราจะซื้อมาตอนหลังมาแกล้มเอาก็ได้ค่ะ นะ เนี่ยเกือบเสร็จแล้ว เติมกะทิลงไปอีกค่ะ ที่เรามีอยู่ กะทิยายใช้ประมาณกล่องครึ่งค่ะ กล่องละ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เราก็พยายามคนไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไม่ให้กะทิแตกมัน เดี๋ยวเติมอีก ครึ่งขวดพอดีเลย ขวดครึ่ง เนี่ยความขาว ไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องให้มันข้นมากนะคะ เพราะเวลาเราไปราดกับผักเนี่ย นะ เวลาราดกับผักแล้วก็ราดกับข้าวเนี่ย กำลังดีเลยเนี่ย เพราะเดี๋ยวเย็นมันก็จะ จะมีความเหนียวข้นกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ อร่อยอร่อยมากเลยสูตรนี้ ลองทำกันนะคะ แนะนำง่ายๆค่ะ หนูๆที่อยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยทำเองได้ง่ายๆเลย เอาไว้กินนะคะ เราไม่ต้องใส่ผงอะไรเลยค่ะ ถ้าปลาร้าดีๆนี่ลงตัวความเค็มนี่มาเลยได้เลยค่ะ ไม่เค็มมากด้วย แนะนำให้ซื้อปลาร้าที่สีอ่อนๆแบบนี้นะคะ ตัวเล็กๆ นี่ปลาเบญจพรรณบางครั้งยายก็ซื้อเป็นปลากระดี่ ตอนนี้เราปิดไฟเลยค่ะ ไม่ให้มันเดือดมาก เดี๋ยวมันแตกมันแล้วจะไม่อร่อย ลักษณะสีสันความเป็นหลนเนี่ยคล้ายๆพวกหลนเต้าเจี้ยวหลนอะไรแบบนี้ แต่อันนี้คือหลนปลาร้าค่ะ หลนปลาร้า กลิ่นปลาร้านี่แทบจะไม่ค่อยมีนะคะ มีก็น้อยมากหอมด้วย ทำกันนะคะ ปลาร้าหลนสูตรง่ายๆ อะไรก็ได้นะคะ ที่มีอยู่เราก็ใส่ไปอย่างที่บอกค่ะ มีอะไรมีปลาร้าอยู่ มีกะทิ มีปลาทูน่านะ ของที่เราเก็บตุนไว้ได้นะคะ มีตะไคร้ มีใบมะกรูด ข่าจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่พริกต้องสำคัญนะคะ พริกตัวนี้ต้องมีค่ะ ไม่งั้นไม่มีไม่อร่อย ถ้าใครชอบเผ็ดเวลาตักใส่ถ้วยเนี่ยค่ะ ก็ใส่พริกป่นลงไปได้อีกค่ะ มาทำกันนะคะ ปลาร้าหลนสูตรอร่อยอร่อยค่ะ ทำเลย ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง โชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ